พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปรเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีดีมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำร้านนี้เลยครับ
ปั่นโป
Clover Sky Bar and Restaurant นะครับตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท สิบหก ครับ Hotel Clover อโศกครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการกินเที่ยว Around the World ครับเมื่อจองเข้าไปใช้บริการที่ห้องอาหารนะครับผ่านทาง Facebook นะครับ Clover Sky Bar and Restaurant แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ใส่โค้ด เอ ที ดับเบิลยู สามสิบ รับส่วนลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม
Clover Sky Bar and Restaurant ครับ ร้านอาหารสไตล์โมเดิร์น ไฟน์ไดนิ่ง feel good บน rooftop ใจกลางอโศกภายใต้คอนเซปต์ Clover Be Stylish Stay Stylish Art Inspiration ด้วยบรรยากาศที่ฮิวใจยามค่ำคืนกับเมนูอาหารไทย และต่างชาติที่ผ่านการประยุกต์จากวัตถุดิบชั้นดี ส่งตรงจากเกษตรกรไทยทำให้ได้เมนูที่พิเศษสำหรับทุกมื้ออาหาร เพื่อคุณโดยเฉพาะมาเริ่มต้นความฟินกับเมนู duck noodle บะหมี่เป็ดสูตรเด็ดตัวน่องเป็ดตุ๋นฉ่ำๆเจอกับน้ำซุปที่หอมและเข้มข้น เข้ากันได้ดีแบบเต็ม สิบ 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 grilled beef เนื้อฉ่ำๆย่างมาแบบหอมๆ เจอกับซอสตัวเด็ดแล้วมันจึ้งสระอึ้งมากครับ Chicken quesadilla quesadilla ไก่เมนูที่อัดแน่นไปด้วยส่วนผสมหลากสีสัน และซอสซาลซ่าแบบเจ้มจนครบรสครบองค์สุดๆครับต้มยำพิซซ่าครับพิซซ่าต้มยำเมนูเปิดโลกกับการรวมตัวของแป้งพิซซ่าแบบบางกรอบและซอสต้มยำที่เป็นเอกลักษณ์ถึงเครื่อง เป็นหนึ่งเมนูที่ต้องลองให้ได้ครับ Grilled Baby Chicken เมนูไก่แบบ luxu ด้วยความละมุน และทำถึงแบบสุดๆครับทำให้ได้เมนูที่มีไก่ย่างที่หอมชวน eat สุดๆ ปิดท้ายไปด้วยเครื่องดื่มสุดฟินครับเรซันกับ Clover ครับ
ไปอุดหนุนกันครับ Clover Sky Bar and Restaurant ครับตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท สิบหก โรงแรม Hotel Clover อโศกครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อจองเข้าไปใช้บริการที่ห้องอาหารผ่านทาง Facebook Clover Sky Bar and Restaurant แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับใส่โค้ด เอ ที ดับเบิลยู สามสิบ รับส่วนลดสำหรับค่าอาหารทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย